วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า MoneyLand ครับ เขียนโดยนักข่าวชาวอังกฤษที่ชื่อว่า Oliver Bullough เขาพาเราไปรู้จักดินแดนลับของเงินที่คนธรรมดาไม่มีวันเข้าไปถึง คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดาเป็นวันที่มีพลังได้ บูล็อกเนี่ยบอกว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยคนธรรมดาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศของตัวเอง มีรายได้เสียภาษีหักเงินเดือน จ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่สำหรับคนรวยมากๆ โดยเฉพาะพวกที่เป็นเจ้าสัวนักการเมืองหรือเศรษฐีระดับโลก พวกเขาไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในประเทศเดียว พวกเขาอยู่ในโลกอีกใบครับ ที่เรียกว่า MoneyLand โลกที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเห็น ลองจินตนาการตามนี้นะครับ สมมุติว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยในประเทศที่กำลังพัฒนาแอบยักยอกเงินภาษีจากประชาชน เขาไม่เก็บเงินไว้ในประเทศครับ เพราะกลัวถูกตรวจสอบ เขาก็เลยส่งเงินออกนอกประเทศไปไว้ในอีกบริษัทหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ ชื่อแปลกๆ อย่าง British Virgin Island จากนั้นเนี่ยก็ใช้บริษัทนั้นไปซื้อคอนโดหรูในลอนดอน หรือบ้านริมทะเลในฝรั่งเศส โดยที่ชื่อเจ้าของจริงไม่มีอยู่ในเอกสารเลย ลูกของเขาเรียนที่อเมริกา ภรรยาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากปารีส ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงกันด้วยเงินที่ขโมยมา แต่ซ่อนไว้เก่งมาก บูล็อกบอกว่าโลกใบนี้มีอยู่จริงครับ และไม่ใช่แค่คนรวย หนึ่งถึงสอง คน แต่มันคือระบบที่คนรวยใช้ร่วมกันทั่วโลก เพื่อไม่ต้องเสียภาษี ไม่ต้องโดนตรวจสอบ และไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แล้วคนธรรมดาอย่างเราล่ะ เราถูกหักภาษีตั้งแต่ต้นเดือน เราต้องเปิดเผยรายได้ ต้องยื่นเอกสารทุกอย่างตามกฎหมาย แต่คนรวยระดับโลกเขามีแค่ทีมทนายดีๆ มีบัญชีต่างประเทศดีๆ เขาก็เหมือนหลุดออกจากระบบได้ทุกอย่างเลย บูล็อกสรุปชัดเจนนะครับว่า MoneyLand ไม่ใช่แค่ที่ซ่อนเงิน แต่มันคือโลกอีกใบที่มีแค่คนรวยเท่านั้นที่เข้าได้ และตราบใดที่มันยังมีอยู่ โลกของเราจะยิ่งเหลื่อมล้ำขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือ เงินที่ควรเอาไปสร้างโรงพยาบาล โรงเรียนหรือถนนให้กับประชาชน กลับถูกดูดหายไปจากประเทศโดยไม่มีใครตามทัน แล้วคนที่ลำบากก็คือเราทุกคนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรู้ทันเรื่องพวกนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะเปลี่ยนโลกได้ทันทีครับ แต่การรู้ไว้คือจุดเริ่มต้นที่เราจะตั้งคำถามกับระบบ และปกป้องตัวเองจากการถูกทำให้เชื่อว่าเราจนเพราะเราไม่ขยัน ทั้งที่จริงแล้วระบบมันไม่ได้แฟร์ตั้งแต่แรก